สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้แอดมินจะพาทุกท่านไปเจาะลึกประเด็นสำคัญที่หลายคนสงสัยมานานว่าทำไมการเจรจายุติสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนยังไม่บรรลุผลเสียทีทั้งที่ตลอดช่วง 2 ปีที่ผ่านมามีความพยายามจากหลายฝ่ายที่จะผลักดันให้เกิดสันติภาพเพื่อหยุดความรุนแรงการสูญเสียชีวิตของพลเรือนและลดผลกระทบทางเศรษฐกิจรวมถึงวิกฤตมนุษยธรรมที่กำลังลุกลามไปทั่วโลกแต่เพราะอะไรทั้งสองประเทศจึงหาทางออกที่เห็นพ้องตรงกันไม่ได้วันนี้แอดมินจะพาทุกท่านไปดูแบบลึกๆว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้การเจรจายุติสงครามยังไม่มีความคืบหน้ารวมถึงตัวแปรสำคัญ3ด้านที่อาจเป็นตัวตัดสินว่ายูเครนหรือรัสเซียที่จะเป็นฝ่ายหมดแรงก่อนกันแอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษพร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับเพื่อความเข้าใจที่ดีขึ้นก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูข้อเรียกร้องของทั้งสองฝ่ายในการยุติสงครามว่าพวกเขาต้องการอะไรกันบ้างโดยข้อเรียกร้องหลักๆของทางฝั่งรัสเซียสามารถสรุปได้ดังนี้ 1. รัสเซียไม่ต้องการให้ยูเครนเข้าร่วมกับนาโต้โดยรัสเซียมองว่านาโต้เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของตนและต้องการให้ยูเครนเป็นรัฐกันชนที่เป็นกลางไม่เข้าร่วมเป็นพันธมิตรทางการทหารกับชาติตะวันตก 2. การยอมรับแหลมไครเมียว่าเป็นของรัสเซีย รัสเซียผนวกไครเมียจากยูเครนในปี 2014 และต้องการให้ประชาคมโลกและยูเครนยอมรับว่าไครเมียเป็นดินแดนของรัสเซียอย่างถูกต้องตามกฎหมาย 3. การยอมรับเอกราชของภูมิภาคดอนบาส รัสเซียสนับสนุนกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในแคว้นโดเนตและลูฮันส์และต่อมารัสเซียได้ประกาศผนวกพื้นที่เหล่านี้เข้ากับตนเองแม้ไม่ได้รับการรับรองจากนานาชาติรัสเซียจึงเรียกร้องให้ยูเครนยอมรับสถานะของพื้นที่เหล่านี้ 4. การปลดอาวุธยูเครน รัสเซียอ้างว่าอาวุธของยูเครนเป็นภัยต่อความมั่นคงของตนและเคยเรียกร้องให้ยูเครนปลดอาวุธหรือจำกัดกำลังของทหาร 5. การทำให้ยูเครนปลอดนาซี รัสเซียอ้างว่ารัฐบาลของยูเครนมีแนวคิดชาตินิยมสุดโต่งแม้ว่าข้อกล่าวหานี้จะถูกโต้แย้งจากนานาชาติว่าเป็นข้ออ้างของรัสเซียที่ใช้เป็นเหตุผลในการรุกรานยูเครนแบบเต็มรูปแบบ 6. การยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตก รัสเซียต้องการให้สหรัฐและสหภาพยุโรปยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่างๆที่มีต่อรัสเซียครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข้อเรียกร้องทางฝั่งของยูเครนกันบ้าง 1. ยูเครนต้องการให้รัสเซียถอนทหารออกจากทุกพื้นที่ของตน เช่นพื้นที่ในแหลมไครเมีย ดอนบาส โดเนต ลูฮัน ซาปอริเซีย เป็นต้นครับ 2. การคืนอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดน ยูเครนต้องการให้ประเทศและประชาคมโลก ยืนยันว่าดินแดนทั้งหมดรวมถึงไครเมียเป็นของยูเครนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย 3. การลงโทษรัสเซียและผู้นำที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสงคราม ยูเครนเรียกร้องให้มีการจัดตั้งศาลพิเศษเพื่อตัดสินความผิดของรัสเซียในข้อหาก่ออาชญากรรมสงคราม 4. การชดเชยค่าเสียหาย ยูเครนต้องการให้รัสเซียจ่ายค่าชดเชยสำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชีวิตประชาชน ทรัพย์สิน และโครงสร้างพื้นฐานของประเทศที่ถูกกองทัพรัสเซียทำลาย 5. การรับประกันความมั่นคงระยะยาว ยูเครนต้องการการค้ำประกันความมั่นคงจากประเทศตะวันตก เพื่อป้องกันไม่ให้รัสเซียโจมตีอีกในอนาคต เช่นการเข้าร่วมกับนาโตหรือมีพันธมิตรทางการทหารแบบถาวร 6. การเข้าร่วมสหภาพยุโรปหรือว่า EU ยูเครนยืนยันสิทธิ์ในการเลือกแนวทางของตัวเอง รวมถึงการเข้าร่วมองค์กรตะวันตก โดยไม่ให้รัสเซียนั้นเข้ามาแทรกแซงได้ ซึ่งนี่ก็คือข้อสรุปคำเรียกร้องของยูเครน และเมื่อเรานำมาเปรียบเทียบกับความต้องการของทั้งสองประเทศ เราจะได้เห็นว่าข้อเรียกร้องของรัสเซียและยูเครน โดยพื้นฐานแล้วขัดแย้งกันอย่างชัดเจน จึงทำให้การเจรจาเพื่อยุติสงครามนั้นเป็นเรื่องที่ยากและซับซ้อนมากครับ แล้วถ้าหากว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ สงครามนั้นจะยุติได้อย่างไร คำตอบก็คือสงครามจะยุติลงได้ อาจจะมาจาก3ตัวแปรนี้ครับ 1. เรามาดูกันที่ปัจจัยแรกครับ ซึ่งก็คือในด้านของกำลังพล รัสเซียนั้นมีประชากรมากกว่า 140 ล้านคน มีกำลังสำรองมาก และยังคงเกณฑ์ทหารเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีเสียงต่อต้านอยู่บ้าง แต่ว่ารัฐบาลของปูตินยังคงสามารถคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ นอกจากนี้ที่ผ่านมาก็มีข่าวว่ารัสเซียได้ทหารรับจ้างมาจากหลายประเทศเข้าร่วม โดยเฉพาะประเทศบริวารของตนครับ ส่วนทางด้านประเทศยูเครน พวกเขามีประชากรราว 35 ล้านคน ในช่วงแรกมีทหารอาสาจำนวนมาก แต่เมื่อสงครามเริ่มยืดเยื้อ ยูเครนก็เริ่มประสบปัญหาคนไม่พอ ต้องขยายอายุการเกณฑ์และกฎหมายใหม่ๆ เพื่อเสริมกำลังทหาร สรุปในข้อแรก ถ้าหากว่ายูเครนไม่มีแรงสนับสนุนจากชาติพันธมิตร ด้านการฝึกและการเสริมกำลัง พวกเขาอาจจะเสียเปรียบในสนามรบได้ ต่อมาปัจจัยที่ 2 ก็คือด้านอาวุธ สงครามในยุคนี้ไม่ใช่แค่กำลังพลเยอะแล้วจะชนะ แต่ต้องมีอาวุธที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย และมีปริมาณที่เพียงพอ ในฝั่งของยูเครนพวกเขาได้รับอาวุธทันสมัยจากชาติตะวันตก เช่นระบบจรวดหลายลำกล้องแบบ M142 ไฮมา ขีปนาวุธแบบอาเท็กซึม รถถังเลี้ยวพาด ปืนใหญ่ระยะไกล และระบบป้องกันภัยทางอากาศ รวมไปถึง F-16 และ JDAM แต่ว่าอาวุธทุกอย่างที่ว่ามานี้ก็ขึ้นอยู่กับการส่งมอบ ซึ่งบางครั้งชาติพันธมิตรก็ส่งมอบให้ล่าช้า หรือว่าไม่เพียงพอต่อการใช้งาน ส่วนทางฝั่งของรัสเซีย พวกเขามีอาวุธจำนวนมาก มีคลังอาวุธเก่าสมัยโซเวียตที่เยอะมาก และมีพันธมิตรอย่างอิหร่านที่ช่วยเหลือในเรื่องของโดรน ส่วนเกาหลีเหนือนั้นจะช่วยในเรื่องของกระสุนปืนใหญ่นะครับ แม้ว่าเทคโนโลยีการรบของรัสเซียบางส่วนจะล้าหลัง แต่ว่าในเรื่องของจำนวนก็ยังคงเป็นแต้มต่อในการทำสงครามระยะยาวของรัสเซียครับ สรุปก็คือถ้าหากว่าชาติตะวันตกลดการส่งอาวุธให้กับยูเครน ยูเครนนั้นจะเสียเปรียบในทันทีครับ ส่วนทางฝั่งของรัสเซียนั้นแม้ว่าจะมีอาวุธมาก แต่ว่ายุทโธปกรณ์ของพวกเขาก็ถูกทำลายไปในสนามรบมากเช่นกัน ซึ่งรัสเซียก็มีปัญหาที่ผลิตทดแทนไม่ทันนะครับ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องพึ่งเกาหลีเหนือ หรือว่าอิหร่านเช่นเดียวกันครับ และปัจจัยสุดท้ายนะครับ อาจจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจนั่นเอง ทางฝั่งของรัสเซียถูกคว่ำบาตรอย่างรุนแรง แต่ยังสามารถขายพลังงานให้กับจีนและอินเดียได้ รายได้จึงยังพอประคองสงครามของปูติน ให้สามารถเดินต่อไปได้ครับ อย่างไรก็ตามงบประมาณของรัสเซียก็ไหลลงไปที่สงครามจำนวนมหาศาล บวกกับชาติยุโรปก็คว่ำบาตรรัสเซียแรงขึ้นเรื่อยๆ จุดนี้ล่ะครับสำคัญมาก รัสเซียก็อาจจะแย่ได้ในระยะยาวเหมือนกัน ส่วนทางฝั่งของยูเครน แทบทั้งหมดพวกเขาพึ่งเงินช่วยเหลือจากสหรัฐและชาติยุโรป ถ้าหากว่าเงินสนับสนุนไม่มาตามนัด หรือว่าชะงักนานๆ ก็อาจจะส่งผลถึงขวัญกำลังใจของทหาร และการบริหารประเทศได้ สรุปก็คือทั้งสองฝ่ายกำลังเผชิญกับความท้าทายทางด้านเศรษฐกิจ ใครล้มก่อนอาจต้องถอยจากสงครามโดยไม่สมัครใจครับ สุดท้ายนะครับจากทั้ง 3 ปัจจัยนี้แอดมินอยากจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆว่าสงครามนี้จะจบได้เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหมดแรงจนต้องเจรจาภายใต้เงื่อนไขของอีกฝ่ายเช่นถ้ายูเครนอ่อนแรงใน 3 ด้านนี้ก่อนอาจต้องยอมเจรจาภายใต้เงื่อนไขของรัสเซียตรงนี้รัสเซียจะเอาหนักเลยนะครับโดยเฉพาะเอาดินแดนของยูเครนและห้ามไม่ให้ยูเครนเข้ากับนาโต้ส่วนยูเครนก็จะกลายเป็นหุ่นเชิดของรัสเซียแต่ถ้าหากว่าฝ่ายรัสเซียเศรษฐกิจพัง คนลุกฮือ ทหารไม่สามารถรบต่อไปไหว รัสเซียก็อาจจะต้องยอมถอนทหารออกจากยูเครนไปครับ ส่วนฉากจบที่ 2 ก็คือ ทั้งสองฝ่ายหมดแรงพอๆกัน จึงยอมเจรจาแบบประนีประนอม โดยไม่มีใครชนะอย่างแท้จริง ก็คือรัสเซียอาจต้องยอมถอนทหารออกจากพื้นที่บางส่วน ส่วนทางด้านยูเครนอาจต้องยอมรับสถานะพิเศษของดินแดนบางส่วนที่รัสเซียสามารถยึดครองไว้ได้ ทั้งสองฝ่ายอาจจะต้องยอมลดข้อเรียกร้องของตนเองลงบ้างครับ ซึ่งก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกับเพื่อนๆและแอดมินด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ